เอ ไอ คัดกรองคนรับเงิน ห้าพัน บาทจากมาตรการเราไม่ทิ้งกัน ยอดการลงทะเบียนรับเงินเยียวยา ห้าพัน บาทวันที่สาม แตะ ยี่สิบ ล้านคนแล้ว กระทรวงการคลังลั่นไม่ถังแตก มีเงินจ่ายทุกคนที่มีสิทธิ์แน่นอน สี่จุดห้า หมื่นล้าน ไม่พอ เพิ่มได้ใช้ เอ ไอ ในการคัดกรอง ผู้มีสิทธิ์ใช้เวลาประมาณ เจ็ด วัน คนพิการเฮอนุมัติเงินเยียวยาคนละพัน กกร.ต่ออายุห้ามส่งออกไข่ไก่ แก้ปัญหาขาดตลาดอีก สามสิบ วัน กรณีนะครับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ในประเทศไทยนะครับ ก็มีการลงทะเบียน ไปแล้วเกือบ ยี่สิบ ล้านคนนะครับ นายลวรณแสงสนิท ผู้อำนวยการสำนักงานเศรษฐกิจการคลังนะครับ ได้กล่าวถึงความคืบหน้าการลงทะเบียนการรับเงิน ห้าพัน บาทจำนวน สาม เดือนนะครับ รวมเป็นเงิน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท ยอดล่าสุดนะครับ ณ เวลา สิบสี่ นาฬิกามีประชาชนลงทะเบียนแล้ว สิบเก้าจุดแปด ล้านคนนะครับ หลังจากนี้ สำนักงานเศรษฐกิจการคลังนะครับ จะส่งข้อมูลรายบุคคลนะครับ จากการลงทะเบียนทั้งหมดให้ปัญญาประดิษฐ์หรือ เอ ไอ นะครับ ของหน่วยงานต่างๆที่เกี่ยวข้อง ช่วยกันวิเคราะห์และคัดกรองนะครับ คุณสมบัติผู้เข้าเกณฑ์ที่กระทรวงการคลังกำหนดไว้ คาดว่า จากวันนี้นะครับ คือ จะใช้เวลาไม่น้อยกว่า เจ็ด วันทำการ ที่ระบบ เอ ไอ จะตรวจสอบข้อมูลทั้งหมด เพื่อดำเนินการจ่ายเงิน เดือนละ ห้าพัน บาทให้ถึงมือประชาชนนะครับ การใช้ เอ ไอ คัดกรองคนได้รับการเยียวยานะครับ นายลวรณแสงสนิทกล่าวต่อว่า กระทรวงการคลังขอย้ำเตือนประชาชนที่ลงทะเบียนเพื่อรับเงินเรียบร้อยแล้วนะครับ จะได้รับข้อความ เอส เอ็ม เอส เพื่อยืนยันตัวตนนะครับ ตามชุดรหัสผ่าน โอ ที พี ถือว่า ผ่านกระบวนการคัดกรองขั้นแรกเรียบร้อยแล้ว ส่วนขั้นตอนต่อไปจะตรวจสอบข้อมูลโดย เอ ไอ นะครับ ดังนั้น เอส เอ็ม เอส ที่มี ที พี อ่า โอ ที พี นะครับ ไม่ใช่การอนุมัติให้รับเงินในโครงการ ผู้ลงทะเบียนจะต้องได้รับ เอส เอ็ม เอส เพื่อยืนยันความถูกต้องอีกครั้ง ถึงจะได้รับเงินนะครับ เบื้องต้นหากรับเงินวันที่ สิบห้า เมษายน ในเดือนถัดไป คือเดือนพฤษภาคม และมิถุนายนก็จะได้รับเงินในวันที่ สิบห้า เช่นเดียวกัน นอกจากนี้นะครับ ยังมีความเคลื่อนไหวของการเคาะเงินช่วยคนพิการนะครับ คนละ หนึ่งพัน บาท นางสาวรัชดาธนาดิเรก รองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเผยว่า นายจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์ รองนายก และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ เป็นประธานในการประชุมคณะกรรมการส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตของคนพิการแห่งชาติ ที่ประชุมเห็นชอบมาตรการการช่วยเหลือ ผู้พิการที่รับผลกระทบจากสถานการณ์โควิด สิบเก้า สี่ มาตรการคือ จ่ายเงินเยียวยาผู้มีบัตรประจำตัวคนพิการจำนวน สอง ล้านกว่าคนนะครับ ทั่วประเทศรายละ หนึ่งพัน บาท ใช้เงินกองทุนส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการ จะโอนเข้าบัญชีในเดือนเมษายน พักชำระหนี้คนพิการที่กู้เงินจากกองทุน หนึ่ง ปีนับจากเดือนเมษายนเป็นต้นไป เสนอคณะรัฐมนตรีทบทวนมติให้เพิ่มเบี้ยยังชีพผู้พิการจาก แปดร้อย บาทเป็น หนึ่งพัน บาทต่อเดือน มีผลตุลาคม หกสาม และให้อนุกรรมการปรับระเบียบการกู้เงินกองทุนให้กู้รายละไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาท โดยไม่ต้องมีผู้ค้ำประกัน ปลอดการชำระหนี้ หนึ่ง ปี ตั้งวงเงินไว้ สองพัน ล้านบาท นอกจากนี้นะครับ ยังมีการชงงบซื้อหน้ากาก หนึ่งจุดสาม ล้านชิ้นนะครับ แจกโรงพยาบาล นายจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์นะครับ รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์เผยว่า ในการประชุมคณะรัฐมนตรีหรือครม.เมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม ทางกระทรวงพาณิชย์เสนอคณะรัฐมนตรีพิจารณาอนุมัติงบประมาณในการซื้อหน้ากากอนามัยทางการแพทย์ นำมาแจกจ่ายให้กับโรงพยาบาลทุกแห่ง ทุกสังกัดทั่วประเทศ โดยให้กระทรวงสาธารณสุขนะครับ เป็นผู้กระจายให้ตกวันละ หนึ่งจุดสาม ล้านชิ้นนะครับ ของจำนวนที่ผลิตได้วันละ สองจุดสาม ล้านชิ้น ส่วนอีกวันละ หนึ่ง ล้านชิ้นนะครับ จะเสนอซื้อแจกจ่ายให้จังหวัดต่างๆ ให้ผู้ว่าราชการจังหวัดเป็นผู้พิจารณาว่าสมควรแจกจ่ายให้ใครบ้างที่เป็นกลุ่มเสี่ยง เราไม่ทิ้งกันลงทะเบียนรับเงิน ห้าพัน บาทไม่ผ่านสักที กรุงไทยเฉลยคำตอบถึงบางอ้อ ธนาคารกรุงไทยนะครับตอบคำถามการลงทะเบียนเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท เราไม่ทิ้งกัน ดอท คอม ขอรับเงินเยียวยา ห้าพัน บาท อย่างไรให้ผ่านฉลุยหลังชาวเน็ตหลายคนเริ่มท้อแท้ การลงทะเบียนออนไลน์ผ่าน ดับเบิลยู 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 ดอท เราไม่ทิ้งกัน ดอท คอม เพื่อรับเงิน ห้าพัน บาทนั้น สำหรับผู้ที่รับผลกระทบจากพิษโควิด สิบเก้า อาจทำให้หลายคนเกิดคำถามล้านแปดเลยก็ว่าได้ เนื่องจากผู้ลงทะเบียนบางคนเจอปัญหาที่แตกต่างกันออกไป เช่น เอส เอ็ม เอส แจ้งว่าลงทะเบียนไม่สำเร็จ ลงทะเบียนใหม่ได้ไหม หรือแก้ไขยกเลิกการลงทะเบียนได้หรือไม่ ซึ่งคำถามทั้งหมดนี้ทางธนาคารกรุงไทยได้สรุปมาตอบผ่านทางแฟนเพจ Facebook ให้ทุกคนเข้าใจแล้ว เชื่อว่าปัญหาที่ทุกคนกำลังเผชิญอยู่ตอนนี้น่าจะได้รับคำตอบสุดเคลียร์เลยทีเดียว ถ้าพร้อมแล้วไปไล่เช็คกันเลย คำถาม ใส่หมายเลขบัญชีผิดจะแก้ไขได้อย่างไร คำตอบ กรณีผู้ลงทะเบียนได้รับสิทธิ์จะมี เอส เอ็ม เอส แจ้งผลการลงทะเบียน การโอนเงินไม่สำเร็จ โดยผู้ลงทะเบียนสามารถดำเนินการผูกพร้อมเพย์บัตรประจำตัวประชาชนได้เพื่อรอรับการโอนเงินในรอบถัดไป คำถามถัดมา วิธีการเช็คว่าลงทะเบียนเรียบร้อยแล้วหรือเปล่าทำอย่างไร คำตอบ ตรวจสอบได้ สาม อย่างดังนี้ หนึ่ง บนหน้าเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท เราไม่ทิ้งกัน ดอท คอม เมื่อลงทะเบียนสำเร็จจะระบุข้อความ สอง รูปแบบ หนึ่ง กรณีระบุเบอร์โทรศัพท์มือถือขึ้นข้อความว่า ระบบได้รับข้อข้อมูลการลงทะเบียนเรียบร้อยแล้ว โปรดรอการแจ้งยืนยันผลการได้รับสิทธิ์ตามมาตรการ ทาง เอส เอ็ม เอส และอีเมลที่ลงทะเบียนไว้ สอง กรณีระบุเบอร์โทรศัพท์บ้านขึ้นข้อความ ระบบได้รับข้อมูลการลงทะเบียนของท่านเรียบร้อยแล้ว โปรดรอการแจ้งยืนยันผลทางไปรษณีย์หลังตรวจสอบข้อมูลเสร็จสิ้น สอง เอส เอ็ม เอส อีเมล หากระบุไว้เมื่อลงทะเบียน ตอบกลับกรณีการลงทะเบียนข้อมูลบัตรประจำตัวประชาชนไม่ถูกต้อง กรณีนี้สามารถลงทะเบียนใหม่ได้ ตรวจสอบแบบที่ สาม คือ โทรไปที่ call center ศูนย์สอง หนึ่งหนึ่งหนึ่ง หนึ่งหนึ่งสี่สี่ กรณีไม่ได้รับอีเมล address อีเมลตอบกลับมาสามารถตรวจสอบสถานะได้หลังจากลงทะเบียนอย่างน้อย หนึ่ง วัน คำถามถัดมา กรณีเลือกรหัสไปรษณีย์แล้ว แต่ไม่มีตำบลให้เลือกทำอย่างไร คำตอบ ลงทะเบียนใหม่ได้อีกครั้ง วันที่ หนึ่ง เมษายน หกสาม เวลา หกนาฬิกาเป็นต้นไป คำถามถัดมา เป็นผู้ประกันตนตามมาตรา สามสิบเก้า หรือ สี่สิบ ลงทะเบียนได้หรือไม่ คำตอบ ลงทะเบียนเข้าร่วมโครงการได้ คำถามถัดมา ถ้าลงทะเบียนไม่สำเร็จ แต่รู้ว่าบันทึกข้อมูลไม่ถูกต้อง แก้ไขหรือยกเลิกการลงทะเบียนได้หรือไม่ คำตอบ ผู้ลงทะเบียนที่สามารถแก้ไขข้อมูลได้ มีเฉพาะกรณีได้รับ เอส เอ็ม เอส แจ้งผลการลงทะเบียนไม่สำเร็จเท่านั้น ซึ่งประชาชนสามารถกลับไปลงทะเบียนใหม่ และระบุข้อมูลให้ถูกต้องได้ ถ้าข้อมูลการลงทะเบียนเรียบร้อยและเข้าสู่กระบวนการพิจารณาคุณสมบัติแล้ว จะไม่สามารถกลับไปแก้ไขข้อมูลได้ และไม่สามารถลงทะเบียนซ้ำได้ คำถามถัดมา อาชีพขับรถสาธารณะ และมีใบขับขี่ประเภทสองลงทะเบียนได้หรือไม่ คำตอบ ลงทะเบียนเข้าร่วมโครงการได้ แต่การพิจารณาเป็นไปตามเงื่อนไขของมาตรการ คำถามถัดมา บัตรสวัสดิการแห่งรัฐลงทะเบียนได้หรือไม่ คำตอบ ลงทะเบียนเข้าร่วมโครงการได้ แต่การพิจารณาเป็นไปตามเงื่อนไขของมาตรการ คำถามถัดมา ถ้าได้รับ เอส เอ็ม เอส แจ้งว่าการลงทะเบียนไม่สำเร็จ เพราะข้อมูลตามบัตร ประชาชนไม่ถูกต้องทำอย่างไร คำตอบ ให้ลงทะเบียนใหม่ได้ ระบุข้อมูลให้ถูกต้อง คำถาม ใช้เบอร์มือถือคนอื่นลงทะเบียนได้หรือไม่ คำตอบ ใช้เบอร์มือถือคนใกล้ชิดลงทะเบียนได้ โดยหนึ่งหมายเลขใช้ลงทะเบียนได้ห้าคน